สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้นะคะป้ามี่จะมาทำน้ำยาขนมจีนนะคะไปเราไปเข้าครัวกันวันนี้ป้ามี่ก็เลิกงานแล้วนะจ๊ะ มาทำขนมจีนกันจ้า ไป ไปเลย ก็เดี๋ยวป้ามี่ก็จะมีกะทินะ น้ำยากะทินะคะ ทำน้ำยากะทิ อ่า มีใส่กะทิไปบ้างละอ่ะ ใส่ไปอีกหน่อย น้ำยากะทิค่ะ ทำง่ายๆจ้ะ นะเดี๋ยวค่อยเร่งไฟ ป้ามี่เพิ่งเลิกงานนะจ๊ะน้องๆคะ คนไหนเลิกงานแล้วคะ เดี๋ยวเร่งไฟหน่อย โอเค แป๊บเดียว เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ก็ป้ามี่มีเอ่อ เนื้อปลานะคะ เป็นปลา สำลีญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ป้ามี่ก็โขลกนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรา ป้ามี่จะไม่ให้แตกมันมากนะคะ ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะ น้องๆ เป็นเนื้อปลาเอ่อสำลีญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ ป้ามี่ก็จะใส่ลงไปเลย ปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยานี่ทำไม่ยากเลยนะคะ ทำง่ายๆ วันนี้ป้ามี่ก็จะมาทำเป็น น้ำยาสามรสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่จัดจานว่าทำไมถึงสามรสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวป้ามี่จะบอกให้นะคะ อืม อากาศร้อนวันนี้ จ้ะ ก็ทำง่ายๆเลยน้ำยา น้ำยากะทินั่นเอง เนื้อปลาป้ามี่ก็ไม่อยากจะใส่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้นะคะ ป้ามี่จะทำอาจจะแตกต่างกับเอ่อเพื่อนๆนิดนึง หรือว่าทำได้หลายอย่างนะคะลูก น้ำยา ก็มี ข่าตะไคร้ป้ามี่จะใส่ตอนนี้เลยนะคะ ไม่อยากให้เขาออกความขมหรือฉุนมากก็จะใส่ตอนนี้เลยนะคะ มีข่าตะไคร้ ข่าใช้ข่าอ่อนนะคะ เวลาทำขนมจีนไม่ต้องใส่เยอะด้วยนะคะ นี่เป็นตะไคร้นะคะ หรือพอเขาสุกแล้วใครจะเอาออกก็ได้นะ เอาออกก็ได้นะคะ พอสุกแล้วก็นำข่าตะไคร้นั้นออกไปได้นะคะ อันนี้เป็นหัวหอมนะคะ ป้ามี่จะใส่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ หัวหอมนะคะ จะเป็นหอมแขกก็ได้ นี่จ้ะ คือเอ่อ บาง บางสูตรนะคะ น้อง บางสูตรก็จะใช้เป็นเอ่อโขลกพริกแกงนะคะ จะเป็นโขลกพริกแกง แต่ว่าป้ามี่ไม่โขลกนะคะ จะใช้เป็นแบบนี้ไปนะคะ ก็ได้รสชาติของข่าตะไคร้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นน้ำปลา น้ำปลาของบีกาเชฟนะคะ อร่อยมาก น้ำปลายี่ห้อนี้จริงๆนะ ป้ามี่ชอบมากเลย แล้วก็เป็นซีอิ๊วจริงๆจะไม่ใส่เยอะนะลูก เพราะว่า อ่าป้ามี่ปรุงรสไปบ้างแล้วนะคะ ที่เราโขลกเนื้อปลา จะบอกน้องๆว่าเนื้อปลาเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยนะ ปลาสำลีญี่ปุ่นเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าเนื้อเขาเยอะมากนะคะ ถ้าใครทานเอ่อปลาสำลีญี่ปุ่นมาจะรู้ว่าโอ้เนื้อปลานี่เยอะมากป้ามี่ใช้แค่ครึ่งตัวเองนะคะ อันนี้เป็นน้ำกระชายนะคะ น้ำกระชายที่กระชายมันแก่แล้วนะคะป้ามี่ก็เอามาโขลกแล้วก็จะเป็นเอ่อพริก พริกแดงพริกเม็ดใหญ่นั่นเองนะคะ เรามาโขลกแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่ค่ะทำไม่ยากเลยง่ายๆนะคะ ใช้เครื่องปั่นเลยลูกนะ แต่ป้ามี่เห็นว่ามันนิดเดียวป้ามี่ก็โขลกโขลกแล้วก็เอามาเอ่อกรองเอาน้ำมันนะคะ นี่น้ำยาเนื้อปลาอาจจะน้อยไปนิดนึง เพราะว่าป้ามี่เอ่อไม่ชอบเนื้อปลาเยอะนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบข้นๆเนื้อปลาเยอะๆก็ได้เลยนะลูกนะ ใส่แบบเต็มตัวแล้วป้ามี่ใส่แค่ครึ่งเดียว นะคะ ครึ่งตัวเอง ไม่อยากใช้เยอะลูก อยากแบบเป็นน้ำๆมันมากกว่า แล้วก็อาจจะเป็นมันๆนิดนึงกะทิอะนะ นี่ค่ะ มีกระชายนะลูกนะ กระชายแล้วก็ขมิ้นนะคะ เพื่อช่วยให้สีสันนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย มีขมิ้น มีเอ่อพริก นะคะ ที่โขลกลงไปด้วยกัน ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำยาเราไม่ออกสีนะลูกนะ ง่ายๆเหมือนป้าๆลุงๆเราทำนั่นแหละลูก เพียงแต่ว่าวิธีการอาจจะแตกต่างกันนิดเดียวแค่นั้น คือขนมจีนเนี่ยป้ามี่บอกได้เลยนะคะ มีตั้งแต่น้ำยา น้ำพริก เอ่อ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ อันนี้ถ้าเรามาดัดแปลงเป็นน้ำยาป่าก็ได้นะลูกนะ ไม่ใส่กะทิแล้วก็ ต้มข่าตะไคร้ลงไป ต้มเนื้อปลาลงไปนะคะ สุกแล้วโขลกขึ้นมาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาทางภาคอีสานเรานั่นเองนะคะ อันนี้ป้ามี่ก็จะทำออกกึ่งๆให้แบบว่า ต่างชาติเขาเห็นนิดนึงเนาะว่าของเรามัน มันมีกะทิกะทิหน่อยเนาะ นี่ถ้าหากว่าเดี๋ยวเนื้อปลาไม่พอนะคะพรุ่งนี้ป้ามี่ก็จะเติมเนื้อปลาไปอีก แต่ตอนนี้ก็ ป้ามี่ก็จะเติม ตัวนี้จะเป็น กระชายนะคะ เป็นหัวอ่อนๆนะลูกนะ เราไม่ต้องไปโขลกไปตำใช้แบบนี้เลยนะคะ ใช้ไปเลย ใช้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ โรยให้ดูเลยเป็นอย่างนี้เลย อร่อยมากนะคะ ลูกสาวป้ามี่ชอบมากเลยเนี่ย คุณแม่ไม่ต้องโขลกเลยอันนี้ เพราะว่า เขาอ่อนนะลูกนะ เคี้ยวได้เลยอร่อยนะคะ มีความหอมเนาะ สมุนไพรบ้านเรา แล้วก็ อพอจบแล้วนะคะจะเป็นพริกแห้งทอด แล้วก็เป็นใบใบใบมะกรูดทอดนะคะ ให้ให้เขาจบเรื่องก่อนนะคะ ใส่พร้อมกับ ต้นหอมนะคะ ใส่พร้อมกันกับต้นหอมจะหอมมากอร่อยมากหรือว่าเวลาที่ไปทานขนมจีนนะ เราใช้เป็นพริกแห้งที่ทอดแล้ว แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ย แกล้มลงไปด้วยก็อร่อยนะคะ ลองลองดูนะคะน้องๆนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ อาหารไทยเนี่ยเลิศที่สุดแล้วนะลูกนะ แต่วันนี้คือป้าเล็กเขาชอบมันๆนะป้าเล็กชอบมันๆป้ามี่ก็เลยจะต้องเติมกะทิลงไป นะคะป้าเล็กนี่ชอบมากมันๆ เพราะว่านางทานเผ็ดไม่ค่อยได้ก็กลายมาชอบแบบ ของมันๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้เขาเดือดๆเลยนะลูกนะ ทีนี้ อ่าถ้าหากว่าอยากจะให้เนื้อปลาก็ฟูอีก อ่ามีรสชาติเนื้อปลาเยอะๆ ก็ประเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอามาอุ่นก็โขลกเนื้อปลาลงไปอีกก็จะแบบเข้มข้นมาก แต่สำหรับป้ามี่นะป้ามี่ชอบแบบใสๆนะคะ ชอบใสๆ นี่จ้ะ ก็ป้ามี่ทำเป็น สามรสนะคะ เป็นเป็นขนมจีนสามรสทำไมถึงบอกว่าสามรสคะลูก เพราะว่า ป้ามี่ใช้ลวกเส้นนะคะ ก็คือว่าเส้นเราจะมีเส้นของขนมจีนของเราเลยนะคะ เบสิกเลยก็มีขนมจีนบ้านเรา แล้วก็ลวกเป็นสปาเกตตี้นะคะ เส้นของอิตาเลียน แล้วก็มีเป็น noodle ของเกาหลีนิดนึง ก็จะเป็นสามรสนั่นเองนะลูกนะ ม้วนเป็นคำนะลูกนะ เวลาไปทานข้างนอก ถ้าใครเอ่อเขามีสูตรเดียวกับป้ามี่นะ แนะนำว่าอย่าไปเคล้ากันทั้งหมดนะลูกนะ เราตักน้ำยามาแล้วเราก็จะมาหยอดทีละคำละคำละคำประมาณนั้นลูกก็จะได้รสชาติแบบแตกต่างกันไปสำหรับ น้ำยาชุดหนึ่งเราก็จะได้แบบสามรสเลยนะคะ ได้เส้นสปาเกตตี้ด้วย ได้เส้น noodle ของ Korean ด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ป้ามี่อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครชอบแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเล็กคงต้องจัดเอ่อเนื้อปลามาเพิ่มอีกละ เพราะป้าเล็กเขาก็ชอบเนื้อปลาเยอะอยู่นะ เอ้า ปิดไว้ก่อนเนาะ ปิดไว้ก่อนประเดี๋ยวป้ามี่จะพาไปชมที่จัดจานนะคะน้องๆ เพราะว่าเดี๋ยวพอ น้ำยาของป้าเดือดเสร็จ ป้าก็จะมีใส่เป็น ต้นหอมลงไปนะคะ หั่นประมาณนี้ แล้วก็จะโรยไปด้วย ตัวนี้เองนะคะ เป็นพริกทอดแล้วก็ใบมะกรูดทอดแค่นั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องๆตามไปดูที่จัดจานดีกว่านะคะ โอเคค่ะ คือท้ายคลิปนี้ป้ามี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของป้ามี่นะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าใหม่ของป้ามี่ที่มาเอ่อช่วยติดตามป้ามี่แล้วก็ Subscribe ให้ป้ามี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็อิ่มอร่อยไปกับขนมจีนสามรสของป้ามี่นั่นเองนะคะ สวัสดีนะคะ เปิดให้ดู เดือดแล้ว